สวัสดีค่ะ คุณครูอุ้มกับคุณครูกิ่งนะคะ วันนี้ค่ะ คุณครูอุ้มมีคลิปวิดีโอออกกำลังกายมาให้เด็กๆ ออกกำลังกายกันที่บ้านนะคะ ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกาย คุณครูอุ้มแล้วก็คุณครูกิ่ง มีท่ากายบริหารมาให้เด็กๆ ได้ ลอง วอร์มร่างกายกันก่อนนะคะท่าแรกค่ะ จะเป็นท่า สะบัด ข้อมือนะคะเด็กๆสะบัดข้อมือไปแล้วก็ลองนับ1ถึง10นะคะเริ่มค่ะครูกิ่ง
ได้ หนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคค่ะ จากนั้นค่ะ
ต่อไปก็จะมาเป็นท่าหมุนหัวไหล่นะคะ
หัวไหล่แบบนี้
เด็กๆหมุนพร้อมกันเลยค่ะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเคค่ะ เราได้หัวไหล่กันแล้วต่อมา เรามา บริหารเข่ากันบ้างนะคะ ด้วยการหมุนเข่ากันนะคะ นับ1ถึง10นะคะ พร้อมหรือยังคะครูกิ่ง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคค่ะ เราบริหารร่างกายไปแล้ววอร์มร่างกายไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มเพลงกันเลยนะคะคุณครูกิ่ง
ชื่อว่าเพลงอะไรคะครูอุ้มคะ
ชื่อว่าเพลงฉันคือเมฆค่ะ ทราบว่าเด็กๆน่าจะเคยได้ฟังกันแล้ว เดี๋ยวเรามาลองเต้นเพลงนี้กันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไป ลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
เอาละค่ะ
เพลงก็ได้จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมออกกำลังกายสม่ำเสมออยู่ที่บ้านด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ เวลาเด็กๆออกไปข้างนอกอย่าลืมสวมแมสทุกครั้งนะคะเด็กๆ
โอเคค่ะสำหรับคุณอุ้มกับคุณครูกิ่งก็ขอจบการทำคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย